ฟาร์มจระเข้สามพราน จังหวัดนครปฐมไปกันเลยเย้
ไปดูช้างดู
ให้อาหารช้างกันด้วยค่ะเย้
ยื่นให้เลย มามามา
<laughs>
มาเดี๋ยวพ่อจับให้มาเลยไม่ต้องกลัวเอา มาดิ
โอ้ไม่ใหญ่
ดูการแสดงช้างกันด้วยค่ะ
น่ารักว่ะ เฮ้ยเล่นฮูลาฮูปได้ด้วยไม่ใช่ ชบา
ไม่โอ้สนุกไหมล่ะคะ
เมื่อกี้ใคร
สนุก
เมื่อกี้ใครจุดระเบิดคะ เขาเป็นการแสดงใช่ไหมคะ กลัวไหมลูก
ที่โรงเรียนเขาไม่ยังไม่จุด ว่า เวทีไม่
หรอคะ อ๋อที่โรงเรียนไม่จุดหรอกกลัวเวทีไหม
พ่อตามมาทำอะไรเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีครับถ่ายอะไรอยู่ล่ะครับ ไม่เคยเห็นคนอุ้มจระเข้หรอครับฮะนี่แล้วเธอเนี่ยเมื่อไหร่จะคลายมือนี้ออกมากินไปสามคนแล้วยังไม่อิ่มเลยอ้าวยังไม่ตายเลยเนี่ยมือยังกระดิก สวัสดีครับฝากร้านนะฮะร้านจระเข้บ้านเรานะครับสนใจนะครับสั่งได้นะบาร์บีคิวเจอจระเข้นะครับไม้ละสิบบาทสามไม้ยี่สิบนะครับนี่อุ้ยแล้วเธอคาบมือใครมาเนี่ยฮะเธอยังไม่ตายเลยมือยังกระดิก สนใจสนใจกินจระเข้ไหมครับ รู้จักไหมเนี่ยจระเข้นี่นี่นี่อันนี้คือจระเข้นะจะสู้ตายนี่ก็สู้ตายนะก่อนสู้ ช้างนี่จะตกอีกนานไหมโอ้โห จระเข้ตัวตกแล้วเนี่ย แล้วเนี่ยก็คืออะไรแดงๆเนี่ยมาทำอะไรอยู่ครับวันนี้
เธอก็กางเกงแดงนะ
โอ๊ย
พี่ตาลกางเกงแดงเหมือนมีใจเลย
เออแดงๆกันเลยเธอเธอสองเจ๊ฉันหน่อยฉันตัวจีนะดูมาแล้ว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 โอ้ยคัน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 จระเข้คัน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 อะไรตลอดเนี่ยโอ้อะไรจะเป็นใจคอมึงเป็นอะไรเนี่ยรู้ว่าฉันใครฉันบ้าเองไม่ดี
เอ้า นั่งรถ
โอ้ดูการแสดงการแสดงช้างก็ไม่สนุกการแสดงจระเข้ก็ไม่สนุกมาดูข้อแสดงสนุกกว่าตบมือหน่อยค่ะ
ตรงมันค่ะ
ชอบไหมคะ
หลัง
รู้จักไก่ทองไหม
ฮ่าฮ่า ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย